สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราออกมา ทุ่งนานะคะ หาถ่ายงานนะคะเพื่อนๆมาเจอ ยาสมุนไพรนะคะเถาเอ็นอ่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรานี้ก็คือ เครือเถาเอ็นอ่อนนะคะ เถาเอ็นอ่อนมีสรรพคุณทางยานะคะ เถาของเขาใช้ต้มรักษาเส้นเอ็นนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็จะมี เครือ ใหญ่ของเขานะคะนี่ นี่เครือเถาเอ็นอ่อนนะคะ ต้ม บำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยนะคะ เครือเถาเอ็นอ่อน ใช้ในสรรพคุณยาสมุนไพรในการอบรักษานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี แถวนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็น มีดอกด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ดอกเถาเอ็นอ่อนนะคะ นี่ ก็ใช้เถาต้มดื่มนะคะ เพื่อบำรุง เส้นเอ็นนะคะ ของร่างกายนะคะ เพื่อน เอฟ ซี นะคะ ใครที่ปวด ตามเส้นปวดเอวนะคะ ก็จะใช้ ต้มน้ำดื่มนะคะ แล้วก็หรือจะใช้เป็น ตากแล้วก็ประคบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเถาเล็กของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ใบเดี่ยวนะคะ ดอกก็จะเป็น แยกเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้เป็นไม้ป่านะคะ เกิดเกิดตาม ริมรั้วนะคะ แถวนี้นะคะ นี่มีเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี เรามาถ่ายให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน สวยเลยนะคะ สวยงามมากเลย เขาเอาเครือแก่ของเขานะคะ ไม่ใช่เอาเครืออ่อนนะคะ เอาเถาแก่ของเขานะคะ ไปตาก ตากแห้งแล้วก็ต้มดื่มนะคะ เอฟ ซี แอดก็เพิ่งรู้จักนะคะ ต้นเถาเอ็นอ่อนนะคะเพิ่งรู้จัก เคยเห็นแต่สรรพคุณก็จะเอามาทำเป็น ยาหม่องนะคะ สกัดทำเป็นยาหม่อง ยานวดนะคะ ดีมากเลยนะคะ ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ หมาเห่าเลยนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้นะคะกลัวหมากัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะคะอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เข้าหมู่บ้านแสนสุขนะคะเพื่อนก็จะมีต้นเถาเอ็นอ่อนเยอะเลยนะคะ ตอนเย็นดอกเขาก็คงจะไม่บานนะคะ เอฟ ซี นะคะ แต่เขาคงจะบานตอนเช้านะคะนี่เยอะเลยนะคะ สนใจ อยากได้เถาเอ็นอ่อนก็สั่งได้นะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเราทำให้แต่ว่า เอฟ ซี ต้องเอาไปให้มันแห้งก่อนนะคะเอาเถาของเขานะคะนี่ เถาของเขา เอาไปตากให้แห้งนะคะ แล้วก็ต้มดื่มนะคะ คลายกล้ามเนื้อนะคะ แก้ปวดหลังปวดเอวนะคะเพื่อนๆก็ทานได้นะคะ ต้มทานได้ก็เป็นยาสมุนไพร บางคนก็จะไม่เคยเห็นต้นเถาเอ็นอ่อนนะคะ ปัจจุบันก็จะมีเขาเขาก็จะนำเถาเอ็นอ่อนไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ ปัจจุบันก็จะมีการนำเถาเอ็นอ่อนนะคะไปทำ เป็น ยาหม่องนะคะสมุนไพรนะคะ แก้ คลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะแล้วก็ เขาจะเอาไปทำเป็นยาประคบกับวงการแพทย์แผนไทยนะคะในปัจจุบันก็จะใช้เถาเอ็นอ่อนนะคะในกับวงการแพทย์ไทยแผนไทยนะคะ ก็จะมีเถาเอ็นอ่อนเถาวันเปลียงเถาเอ็นอ่อนนะคะ ก็ เป็นเป็นหลักในการประคบนะคะเพื่อน เอฟ ซี เรามาดูดอกเขาใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราพามาชมพืชสมุนไพรเถาเอ็นอ่อนนะคะเพื่อน ก็ ใครอยากได้ก็สั่งได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวแอดตากให้นะคะ ก็จะนำไปสกัด เป็น น้ำหอมเป็นยานะคะเป็นยาหม่องนะคะสมุนไพรนะคะ ดอกเขาสวยงามเลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ก็พามาชม ต้นเถาเอ็นอ่อนนะคะเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากนู่นนะคะปีตะเครือเล็กเครือใหญ่นะคะหรือใครสนใจนะคะไปต้มทานนะคะต้มดื่มนะคะเพื่อนก็ ทักแอดได้นะคะเดี๋ยวจะ ตากและก็ บริการให้นะคะเพื่อนนะคะสั่งจองได้นะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็บำรุงนะคะลองทานดูนะคะอันนี้ทานได้ผลหลายคนแล้วนะคะเขาก็จะแก้ปวดเส้นปวดเอ็นนะคะ ก็ มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะแต่ก็ถ้าทานยาสมุนไพรนะคะต้องปรึก ศึกษาให้ดีก่อนทานนะคะเพื่อนๆนะว่าเป็นยังไงนะคะ แต่เถาเอ็นอ่อนไม่ค่อยจะผิดโรคที่ไหนเพราะว่า เขาจะต้มเป็นน้ำดื่มนะคะตากให้แห้งก่อนนะคะเอาปลาต้มเป็นน้ำดื่มใช้เถาของเขาตากให้แห้งนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่กำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พามาชมต้นเถาเอ็นอ่อนนะคะ อันนี้เป็นป่าเป็นดงเลยนะคะเพื่อนๆแถวนี้นะคะ ก็คงจะไม่ได้ซื้อ <coughs> ของเกิดเกิดเองนะคะแถวนี้ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้ปลูก นี่กำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะแถวบ้านเอสอยู่ก็มีนะคะคือตรงหมู่บ้านไทยสมุทรก็จะมีนะคะ แอด เพิ่งรู้นะคะลูกชายเพิ่งบอกว่าจะถามลูกชายก็เลยบอกว่านี่นี่แหละแม่ต้นเถาเอ็นอ่อนนะคะก็มารู้ไปพร้อมกันนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะเดี๋ยวเราให้ดูต้นเครือใหญ่ของเขานะคะนี่อยู่ใบ อันนี้เครือหลักของเขานะคะเครือใหญ่ของเขานะคะก็จะเป็นยางสีขาวนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เนี่ยเป็นยางสีขาวเขาก็จะใช้นี่แหละค่ะ เถาเถาวัลย์ใหญ่ของเขานี่แหละเอาไปต้มนะคะ ต้มดื่มนะคะก็เอาไปสกัด เป็นน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมันเพราะว่าเขาจะเป็นมียางสีขาวด้วยจับปุ๊บเขาก็จะยางสีขาวออกมาเลยนะคะเนี่ยก็จะเป็นหยดยางนะคะเพื่อนเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนยางยางพาราเลยเนี่ยเหมือนยางสีขาวออกมาเลยนะคะอันนี้เถาของเขา เถาของเขาก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเนาะ นะคะเหมือนอะไรนะ บอระเพ็ดคล้ายๆบอระเพ็ดเลยนะคะนี่ ต้มทานได้เอาไปตากแห้งนะคะ เอฟ ซี จะใช้เถาเล็กก็ได้นะคะเถาใหญ่ก็ได้นะคะแต่ใครมีเถาใหญ่ก็ตัดเถาใหญ่นะคะเพื่อน เอฟ ซี นี่ ก็จะเป็นเถาเอ็นอ่อนนะคะนี่นะคะ เครือใหญ่ของเขา วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะก็พาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมต้นและดอกเถาเอ็นอ่อนนะคะ ก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะก็คงจะได้พอได้ความรู้ นะคะความบันเทิง จากคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ถ้าผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เข้ามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปชมใหม่ๆต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ